ทางกระทรวงพาณิชย์เขาตื่นขึ้นมาแล้ว เพราะว่าสื่อทั้งหลายก็ไปโหมบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้พ่อค้ามันเล่นทางการตลาดมันลดปริมาณลงขายราคาเดิมหรือลดปริมาณลงให้มันสับสนมากยิ่งขึ้น
โอ้ผมว่าอย่างนี้ทุกคนเป็นเหยื่อหมดสิผู้บริโภคโดนสิอาจารย์อย่างนี้
เขาบอกว่าน่าสงสารตายายเพราะเพียงแค่ไปเก็บเห็ดแล้วก็ถูกจับติดคุกด้วยในที่สุดศาลฎีกาติดคุก
แค่เก็บเห็ดล่อกันเป็นสิบสิบปีเนี่ย มันมากไปแล้ว แต่พอมาอ่านเนื้อในโดยละเอียดของคำพิพากษาผมว่ามันไม่ใช่เลยมันคนละเรื่องเลยนะครับ
อาจารย์วันชัยยังจำเหตุการณ์ปี 52 ในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนอาจารย์เชื่อไหมว่ามันมีคนบางคนบุกเข้าไปและทำโดยพลการทำโดยคนเดียวก็คืออลิสมัน
ผมว่าอมโบสถ์อมวิหารมาพูดก็ไม่มีใครเชื่อ